พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็ได้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยอย่างใกล้ชิดซึ่งขณะนี้มีการรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็นระลอกเล็กๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นผลมาจากการผ่อนคลายมาตรการที่เปิดประเทศให้พี่น้องประชาชนนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติและก็มีผู้เดินทางเข้ามายังประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยอย่างไรก็แล้วแต่นะครับขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นระบบสาธารณสุขของประเทศไทยว่ายังมีความเข้มแข็งซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในระดับส่วนกลางและก็ระดับพื้นที่ได้มีการเตรียมการรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาและมีการเตรียมความพร้อมรับมือทุกด้านอย่างเพียงพอไม่ว่าจะเป็นด้านทางการแพทย์นะครับเตียงนะครับยาและก็เวชภัณฑ์รวมถึงเร่งเดินหน้าฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นด้วยเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเราอีกทั้งขอให้พี่น้องประชาชนยังต้องเข้มข้นในการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขในลักษณะของ ทู ยู ตามที่หน่วยงานด้านสาธารณสุขแนะนำนั่นก็คือ Universal Prevention รวมถึงมาตรการป้องกันโรคนะครับทั้งเว้นระยะห่างล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการลดระบาดเพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมหรือ U ที่สองก็คือ Universal Vaccination นะครับโดยเฉพาะวัคซีนที่เป็นเข็มกระตุ้นเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งจะส่งผลทำให้การดำเนินชีวิตของประชาชนและกิจกรรมด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยยังขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไปได้ตามแผนที่กำหนดไว้ไม่หยุดชะงักนายกรัฐมนตรียังห่วงใยพี่น้องประชาชนที่กำลังจะวางแผนเดินทางไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาและการท่องเที่ยวในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะมาถึงนี้ด้วยนะครับซึ่งจะมีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันและก็เป็นวันเข้าพรรษาด้วยขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพและระมัดระวังตนเองให้ปลอดภัยทั้งการเดินทางและการปฏิบัติตนตามมาตรการด้านการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อให้ปลอดภัยจากโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า สายพันธุ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้อีกด้วยนะครับ
ค่ะ